โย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 
โอเคครับทุกคนขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Roblox Map Blade Ball นะครับทุกคนก็
วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนรับดาบฟรีโดยการล็อกอินประจำวันนะครับ เพื่อจะได้รับดาบฟรีดาบตัวนี้เลยนะครับ ดาบ Holy Sword นะครับทุกคน
โอเคก็นี่นะ มาที่ตรงมุมซ้ายของจอนะครับ มันจะมีรูปปฏิทินนะครับ กดเข้าไปปุ๊บนะครับ มันก็จะขึ้นเป็น Daily Login เนาะก็คือการล็อกอินประจำวันนะครับทุกคน กลับมาในแต่ละวันแต่ละวันก็จะมีเงิน 60 บาทนะครับ ก็วันแรกก็จะได้เงิน 60 บาทนะครับ กดเคลมไปนะครับ วันที่ 2 ก็ 180 นะครับ วันที่ 3 ก็360 วันที่ 4 ก็ 520 นะครับ พอมาถึงวันที่ 5 นี่แหละครับ จะเป็นรางวัลที่ใหญ่มากๆก็คือเป็นดาบ Holy Sword นั่นเองนะครับทุกคน ซึ่งดาบนี้ผมว่าดาบนี้เท่นะก็เท่อยู่นะสำหรับผมผมว่าโอเคนะสำหรับสายฟรีก็ดี และดาบ Holy Sword นะครับ ก็อยู่ในระดับดาบ Holy Sword นะครับ อยู่ในระดับ Legendary นะครับ เป็นระดับเป็นกรอบทองครับ สีเหลืองๆนะครับ นี่เนาะ เจ๋งว่ะโคตรเท่อะนะครับ ทุกคนก็อย่าลืมนะครับ ไปล็อกอินกันให้ครบ 5 วันนะครับ เราจะได้เจ้าตัวนี้นะครับ พอยิ่งเราล็อกอินแต่ละวันแต่ละวันเราก็จะได้เงินมาด้วยนะครับแบบโคตรคุ้มนะครับ สายฟรีก็น่าจะถูกใจนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ทุกคนก็อย่าลืมไปรับกันด้วยนะครับ ทุกคนดาบ Holy Sword เนาะ